กลับอีกแล้วครับท่านผู้ชมเอาไม่หวาดไม่ไหวเลยวัดก็โดนอีกแล้ว <coughs> ใสสวยเยอะ กัดอีกแล้วครับท่านผู้ชม ไปดูสปูนวิ่งครับท่านผู้ชม วิ่งไม่หวาดไม่ไหวเลยครับ วัด โดนครับรออะไร กัดอีกแล้วครับท่านผู้ชม ไปละ ดูสปูนวิ่งครับ ดูกันจะ โอ้โห อยู่เยอะวัดโดนสิครับรออะไร สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เรามาตกปลาแบดกัน ที่หมายคังจิน ที่ เกาหลีใต้ภาคใต้ครับผม นี่ครับบรรยากาศหมาย วันนี้จัดไปหนึ่งตัวแล้วเพิ่งมาเมื่อกี้ยังไม่ได้เปิดกล้องเลย ไปชมกันเลย นี่ครับหมายมากันสองคน นี่จัดไปแล้วหนึ่งตัว เป็นปลาแบดไซส์ เล็กๆกัดมันมือนี่ ฮะ นี่ บรรยากาศไม้ครับผม มีกระจับ ปลาแบดเยอะ ปลาแบดตัวเล็กๆครับ นี่ มีขึ้นน้ำเลย ข้าง หน้าข้างหลัง น้องนุ่นก็ จะเป็นป่าหญ้าเดี๋ยวเราไป ตะลุยกันวันนี้ ไปชมกันเลยครับ ไปชมกันต่อเลยครับ ตี เลาะ ริมตลิ่งใกล้ๆ เดี๋ยวก็กัด วันนี้ค้นหาปลาแบดเล็ก <laughs> ไม่หวังตัวใหญ่ครับ ตีไปที่เดิม <laughs> เผื่อกัด มีการเคลื่อนไหวครับ กัดแล้ว โดนครับท่านผู้ชมโอ้โห หลุด <laughs> ไซเล็ก <laughs> ไซแวนครับ ดื้อมากปลาแถวนี้เยอะ เดี๋ยวหน้าหนาวเจอกัน ตัวใหญ่ๆ หน้าร้อนขอตัวเล็กไปก่อน นี่ แดดออกแล้ว เปลี่ยนเหยื่อดีกว่า <coughs> เป็นเหยื่อใช้เป็นตัวเล็ก กบยางสีดำเล็ก เบาวิง นี่ ฮ่าฮ่า นี่ครับ กบยางไซส์เล็ก เล็กกว่านิ้วก้อยอีก เท่ากับนิ้วก้อย ไปชมกันเลย เผื่อมันกัด กัดละตัวเล็ก กัดไม่วาง กัดไม่ลาก กัดละ โดนครับท่านผู้ชม โดน เป็นไงล่ะ อู้หลุด ตัวใหญ่ด้วย โอ้โห ถ้าหลุดนี่ตัวใหญ่เลยล่ะ <laughs> ถ้าไม่หลุดนี่โอ้โห ตัวเล็ก แต่ว่าตัวไซส์ใหญ่อะ เมื่อกี้กัดแบบตุบเลย โอ้โห โดนครับท่านผู้ชม โดน โดนครับ โอ้โห ไซส์แว้น ฮ่าฮ่า กัดเข้าไปเต็มๆ ฮ่าฮ่า นี่ ดูหน้า ฮ่า กัดกบยาง ยี่ห้ออะไรไม่รู้ ซื้อมาใช้ ตัวเล็กๆ นี่ครับ หม่ำเข้าไปเต็มปากเลยครับ นี่ ไซส์แว้น ขอเก็บไว้นะครับ ไซส์พอกระทะ ไซส์เยอะ ตัวเล็ก 2แต้มนะ นี่ พอ กัดเข้าไปเลย นี่ สองตัว สองตัว ฝนกำลังมาแล้ว เสร็จกันครับ <laughs> ฝนตก กัดโดนครับ โดนครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้โห มีแต่ไซส์กระทะเลยครับ <laughs> กัดเป็นติด กับกบยางไซส์เล็ก Made in Korea ฮ่า กัดเข้าไปเต็มปาก กับปลาแบสไซส์งามๆ นี่ ไม่อยากออก ต้องใช้ ครีม นี่ นี่ กับกบยางไซส์เล็ก กับปลาแบสไซส์งามๆ พอดีกระทะ3ตัวแล้ว ปลาเยอะ ใครก็มาได้ครับ หมาย คังจิ้น ภาคใต้ครับ อยู่แถวแถว อะไรวะ แถวแถว ยองอำ เลยยองอำมาประมาณ30โล กับมอกพู มาเลยครับ <laughs> นี่ไปชมกันต่อครับ เปลี่ยนเป็นเหยื่อเล็กครับ <laughs> นี่ ขนาดเล็กมากนี่ ไปชมกันเลยครับ ปลาเล็กต้องเหยื่อเล็กโอ้โหขึ้นน้ำเต็มเลย กัดแล้วครับ โดนครับ <laughs> ได้การจริงๆครับท่านผู้ชม ตัวเล็กๆ เปลี่ยนลงไปเมื่อกี้ ตัวแค่นี้ก็อร่อยครับ นี่ สายปิว วัดทีเดียวกระเด็นเลย นี่ เอาครับเอา เอาหมดครับช่วงนี้กระหายนาน ขึ้นไปภาคเหนือครับ ไม่มีปลาให้ตกกระหายนาน เอาหมด ขาดแคลนปลาครับช่วงนี้ นี่ 4ตัวแล้ว กับปลาอย่างสีเขียวตัวเล็ก นี่ ไปชมกันต่อเลย โอ้โหขึ้นน้ำเยอะแยะเลย จัดการให้หมด อย่าให้เหลือ สงสัยจะระแวง กัดอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับท่านผู้ชม โดนไซครับ เป็นไง เจอกับปลาเล็กเข้าไป <laughs> เป็นไงครับท่านผู้ชม <laughs> สงสัยต้องย้ายที่แล้ว นี่ ประมาณนี้เลย นี่ โอ้ กัดเข้าไปครับ <laughs> เพชรเสือเพชรเสือ เต็มปากครับท่านผู้ชม <laughs> เป็นไงล่ะ นี่ วันนี้จัดการให้หมดเอาทุกไซส์ กัดดี มีใจก็ตามมา นี่ เดี๋ยว ชึบ ปลาเล็กปลาเล็ก จัดการทุกไซส์ ฝากติดตาม อย่าลืมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ทางช่อง YouTube ยังไง ชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> ยี่ห้อเหยื่อไซส์เล็กมาก Fishing Tiger กับปลายางสีเขียว หม่ำ นี่ เกาะไปเลย ว้าว นี่ก็หายปลามากช่วงนี้ <laughs> ได้แล้วไปชมกันต่อ ต้องส่งสายยาวๆ กัดอีกแล้ว ไปแล้ว วัดครับท่านผู้ชมโดน <laughs> อย่าหลุดนะ <laughs> เอาง่าย เอาโคตรง่ายเลยครับท่านผู้ชม ปลาแบส <laughs> หมดทีนี้แหละไม่ได้ตกหนาวเลย <laughs> หมดบอครับวันนี้คนเดียวสองคนอีกคนหนึ่งไปทางไหนไม่รู้ จัดเน้นๆครับนี่ <laughs> เต็มพวงละ ยังไม่ถึงชั่วโมงเลย เยอะจัด ปลาเยอะจัด เราต้องจัดให้มันเยอะ ไปชมกันต่อครับ กัดครับโดนสิรออะไร โดนสิครับท่านผู้ชม นี่ ใสสวยอีกแล้ว <laughs> สับเข้ากลางลำเลย ทะลุไหม โอ้โห กัดกระจาย ถล่มรังแบด ชมต่อ ปลาไม่กัด <laughs> ทางโน้นหลุดดี โอ้กัดแล้วโดนครับท่านผู้ชม เป็นไงล่ะ ฮ่าฮ่า <laughs> โดนครับ กัดเข้าไปเต็มเต็มโอ้หลุด <laughs> หลุด กัดอีกแล้วโอ้โห กัดกัด ไปละ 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 ดูสปูนครับวิ่งเลยครับ โอ้โหไม่โดน ขนาดซ่องอ่ะซ่องจนสปูนวิ่ง <laughs> มาถืออย่างนี้ ตีลงไปเป็นกัดครับ กัดอีกแล้วโอ้โห แรงมาก ไปแล้ว ดูสปูนครับ สปูนวิ่งเลยครับ โอ้หลุด เช่ <laughs> กัดอีกแล้วครับท่านผู้ชม ดูสปูนครับวิ่งโอ้โห โดนสิครับโดนสิ ส่งลึกมาก โอ้โหเข้าคอเลยครับท่านผู้ชม ดู เข้าคอเลย ฮ่าฮ่า กับปลายางไซส์เล็ก ขนาดเท่าไหร่วะ <laughs> ไม่รู้ กัดจนได้ วัด โดนครับ โดนครับคุณผู้ชม โดน นี่ ฮ่าฮ่า ไซส์แบส <laughs> มันกินอยู่ลึก แล้วก็ต้องตามมันไป นี่ อื้อหือ มีที่ห้อยไหมเนี่ย เต็มพวงเลยครับ ไปชมกันต่อ กัดปะ ไซส์บิ๊กอยู่ไหน กัด โอ้โห กัดแล้วครับท่านผู้ชม กัดแล้ว โอ้โห โดนครับ โดนอีกแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> กัดปาบเขาให้ หมดหนองครับวันนี้ <laughs> กระหายปลานาน นี่ ฮ่าฮ่า หนอนย่าง อื้อหือ มีที่ห้อยไหมเนี่ย เต็มพวงเลย กลับอีกแล้วครับท่านผู้ชม เอาไม่หวาดไม่ไหวเลย วัดก็โดนอีกแล้ว <coughs> ใสสวยเยอะ <laughs> กัดไม่หวาดไม่ไหว งัดไม่หวาดไม่ไหวเลย <laughs> พวงที่สองแล้วครับ พวงนั้นยัดเต็มทุกพวงเลย พวงละ 4-5 ตัว <laughs> พวงนี้ก็เพิ่งได้ยัด 3 ตัว นี่ โอ้โห อื้อหือ เอาหมดครับวันนี้ ตัวเล็กตัวใหญ่กระหายปลามานานแล้ว โอ้ถ่ายไม่หวาดไม่ไหว ปลาเยอะเกิน ดูท่านผู้ชม เต็มเลยครับ นี่ฮ่าฮ่า พวงที่สองกำลังมา ไปลุยกันต่อ มีเกาหลีมาตกด้วยหนึ่งคน กัดอีกแล้วครับท่านผู้ชม ไปดูสปูนวิ่งครับท่านผู้ชม วิ่งไม่หวานไม่ไหวเลยครับ วัด โดนสิครับรออะไร โดนสิ รออะไรครับ รออะไรครับโดนสิครับ รออะไรครับ มีใจก็ตามมา ฮ่า เด็ดกว่านี้ก็มีอีก หน้าหนาวไม่ได้ตกหรอก <laughs> หมดพอดี นี่ กลับมายังหางขาดก็กิน <laughs> ช่วงกันต่อ
ก็ตอบว่ายี่เลยประกาศเลย
<laughs> เนี่ยตีลงไปกัดกัดเอากัดเอาเลย
ตรงนี้ยังขนาดตีคนก็ยังตอบ
เออ
งานบ่ผ่านเลย
ตีลงไปกัดเอากัดเอา นับไม้ได้เลย กัดบ่อย กำลังเงียบ <laughs> กำลังหมด <laughs> สงสัยไม่ทันเลยครับ กัดโหด
มีบ่เขาป้าเดียว
กัดอีกแล้วครับท่านผู้ชม ไปละ ดูสปูนวิ่งครับ ดูกันจะ โอ้โห อยู่เยอะวัดโดนสิครับรออะไร มีแต่ไซส์นี้เลยครับ <laughs> รออะไร วัดซี โอ้โหตัดคลิปไม่ไหวนะเนี่ย สงสัยต้องตัดคลิปพรุ่งนี้ นี่ <laughs> โหดเกิน กัดอีกแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหวิ่งอย่างเร็วเลย กัดอีกแล้ว วัดโดนโอ้ตัวใหญ่ครับ โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชมไซส์สวย
ใส่นี่
ต้องไซส์นี้ครับ คนเริ่มมาละ นี่ โอ้โห แบบเดียวจะเต็มอีกพวงละ โคตรเด็ด หมด มีหมดงานนี้ เต็มพวง ชมกัน <laughs>
เบ็ดรุดกับเบ็ดกูฮักนี่
กัดอีกแล้วครับ กัดอีกแล้ว ดูให้มันเขมือบไปเลย ดูมันจะวิ่งไปถึงไหน หยุดแล้ว ลองวัดดูครับ ว่าจะอยู่ไหมอยู่ครับ อยู่ด้วย <laughs> หมดหนองแล้วมั้งวันนี้ โหดจัดประหลัดบอก ป่ะท่านผู้ชมกลับบ้านดีกว่า ไปสรุปผลงานอยู่ข้างบนนี่ ดู <laughs> โดนเต็มเต็ม ไปสรุปผลงานกันที่ข้างบนครับผม
เอาแล้ว
ครับท่านผู้ชมวันนี้สรุปผลงานครับ นี่ปลาแบด
ยกขึ้นมันเบิด
<laughs> นี่สองพวงเต็มเลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ หมายเป็นบรรยากาศนี่ครับค่ำแล้ว ทุ่มครึ่ง <laughs> เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า
ปิดลง
คลิปนี้ประมาณ 40-50 ตัวครับ สองพวงเลย นี่ครับ สองพวงเลยครับ
ว่าเอาน้ำมานำแน่เห็นว่ามันหน่อยก็ได้
นี่ โอ้ย
ยำสุดไปแบบเลย
อันนั้น 3-4 ตัวครับ <laughs> ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ไฟมัน